นี่บ่สีนี่บ่
แต่ว่าตัวใดสองสียัง
มันเป็นซอกว่างๆตัวได้เลย
เป็นสีแดง
สีแดงงามกว่าบ่
สีแดงบ่
เออสีแดงก็ได้แล้วแต่เอา
สีแดง
เป็นยังไง
ฮะ
อ๋อจีแล้วเป็นยังไงอันนี้นะ
จีก็แล้ว เจ้าจีว่าอย่างนั้นบ่แม่นปกติก็ดึงขึ้นในนี้ ยุ่งขึ้นในนี้ดึงขึ้นเออ
โอ้
สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้กาบ่าวอึ่งเขยภูไทก็ได้เดินทางมาฮอดเซโนเนาะพี่น้องเนาะ กามาถ่ายบรรยากาศอยู่ ปั๊มปตทอยู่เซเว่นเนาะพี่น้องเนาะ สิเข้าไปซื้อน้ำกินก่อนพี่น้อง นี่คือบรรยากาศอยู่เซโน เซินแวเซโน ตอนนี้ก็เวลานาสิเข้า11 โมงเลยเนาะ
ทุกคนตอนนี้ครับก็สิได้เดินทางเข้าสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าเฮาสิไปซื้อตู้น้ำร้อนน้ำเย็นเนาะพอดีกับอันพี่น้องทางคันธจารย์เพิ่นได้สั่งเครื่องน้ำร้อนน้ำเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ปะเฮาสิพาพี่น้องไปติดตามบรรยากาศอยู่ที่ในเมืองสะหวันนะเขตนำกันพี่น้อง
อ่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังสิ เตรียมออกจากเซโนเนาะพี่น้องเนาะ รถพ่วงหลายหลายพี่น้องเลย เซโนเนาะ นี่คือบรรยากาศอยู่เซโนเนี่ยก็เป็นตลาดเซโนพี่น้อง เมืองอุทุมพรเนาะ เซโปนสวรรณเขต มันก็มาเลือกตู้น้ำร้อนน้ำเย็นเนาะ ให้ ญาติพี่น้องเนาะเพิ่นสั่งอยากได้ตู้น้ำร้อนน้ำเย็น มื้อนี้ก็มาเอาถึงห้านเพิ่นเนาะ เด้พี่น้องมีครบเบิดอยู่ในห้านนี่ นับแต่เป็นแอร์เนาะทีวีโทรทัศน์เครื่องเสียงตู้เย็นพี่น้องตู้ซักผ้า ผู้ใดอยากได้ ทักมาเด้อพี่น้องเลย ตัวนี้แหละ โทรหาเขาบ่ติดเขาสั่งเลยเขาสิเอาอยู่แหละ สีแล้วว่างามอ่ะ ตู้ซักผ้าก็มีได้พี่น้องเอ้ยในของซัมซุง ตู้ซักผ้าของซัมซุง ของให้เออนะ เอาให้ได้เด้อนี่นะตัวนี้เนาะ
โอเค 206ให้ในผู้บ่าว206
นี่เอาตัวนี้
โอ้ยเอาคือกันเอาตัวนั้นซุปตลอด
มันจะงามเนี่ย
งามปะ งามแหล้ว สีแดงเลยปะ เดี๋ยวปะสีนี่ปะ
แต่ว่าตัวไหนสองสีอ่ะ ก็เลือกบ่ถืองามคนละแบบ
มันเป็นเสาะว่างๆตัวได้เลย
เป็นสีแดง
สีแดงงามกว่าบ่
สีแดงบ่
สีแดงก็ได้แล้วแต่เอา
สีแดงเอาตัวนี้
แดงบ่ บอกอะไรเด้อ206น่ะ บอก58เด้อ
58 58
58 58
เอาเครื่องพี่น้อง
โอ้ยบอกว่า อุ้ยเจ๊ไป
สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านคันตาจารย์แล้วเนาะพี่น้อง เอาตู้ น้ำร้อนน้ำเย็นเนาะพี่น้องมาส่งให้ลูกค้าเนาะ ลูกค้าก็แม่นพี่น้องของเจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันคันตาจารย์เนาะ นี่ก็มาส่ง ถึงเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ดี มัดใส่รถจักรพี่น้องเพราะว่า รถโดยสารมาเบิดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีรถใส่เนาะก็เลยจำเป็นมัดใส่รถจักรมาพี่น้อง ผู้เจ้าเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้เจ้าเพิ่นยังไปขายลูกชิ้นอยู่ เอาพี่น้องเฮาก็สิได้แกะออกก่อนเนาะ แกะลงแต่รถก่อน ลากไว้แล้วพี่น้อง <laughs> สิลองของใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยหวาน ลองของหมอของใหม่
เรามาเบิ่งซื่อๆบ่ได้ลองแล้วเขาได้เขาบ่ให้เสีย ของแท้ของแท้
ใครดู งามอยู่บ่ ตัวนึงน่ะแพงแล้วมันเต้าอยู่ลุมตัวน่ะแล้วเขาย่านมันบ่ดีถ้าแพงมันใช้ดูดขึ้นบ่นะ
เออหากเห็นอยู่บ้านอภานเลยนะ
เขาเราว่าบ่อยากแนะนำให้เอาเขาว่าย่านมันสิเสียตัวมันดูดแล้วมันยากเขาว่า ปั๊มดูดมันนะ
นี่นะ
ตัวนี้ได้เขาอัน ใส่กันคู่มือนี่ รุ่นที่กำลังฮิตนะ
แบบพิษกูหมู่
งามนะหาวมานะบอกได้เลยว่าบ่มีขี้ลาย
เอาแหละ
เอาแบบเขากำลังฮิตเลย
มันเป็นอย่างนี้
เอาบัดเขาแก่บัดคือง่ายแต่จะก็ซุบเขา
เขาออกป้องกัน กินยังกินจับปลาบอกกินบอก
กินยัง
อะไรเป็นอย่างนั้น
ฮะ
หอจีแล้วเป็นยังไงอันนี้นะ
กะจีก็แล้ว เจ้าจีว่าอย่างบ่แม่นปกติก็ดึงขึ้นในนี้ ยู่ขึ้นในนี้ดึงขึ้น
โอ้โห
เขาชุบแคปไปได้ชื่ออันนี้
ต้องฉลาดเพราะเขาดี
อันนี้ ตู้ก็ได้โอ้ขี้ไล่นะตู้นะงาม
อะไรเป็นยังอันนี้นะ
การนี้แล้วชุบกลับลงนี่นะ
เอาน้ำลงเลยนี่
ปลากันตุกน้ำมาน้ำตุกน้ำตัวใหญ่น่ะก็ตัวข้อมุนน้อยๆชุบปรับหลุดเลย
บอกตัวคอยาวเนาะ
บอกข้อยาวนะ แต่ว่าจะไปดึงออกยังนะ แต่ว่าแม่ที่ให้เสียบเดี๋ยวนี้ได้
บ่สิลองมันตัวนี้มันบ่ได้บ่เนาะ เราก็เสียเงินสิไปซื้อบ่คอยาวอีกแล้ว
ไอ้ช้ามัน เบิ่งชุบมึงรู้อ่ะ บ่ได้แหล้วมันบ่มีตัวครึ่ง
ตัวคอยาว
ของเฮาอยู่เฮือนกับคอยาวเฮียบ่ใช่คอยาวมันสิไปได้ วางไม้อันนั้นมันหลุดของมันขี่มานำทางเนาะตัวห้องน้ำมันนะตัวเกาะมันนะบอกมันถึงได้ตอนนั้น ตัวนั้นก็แปะเทิง บ่นะแปะนี่
นี่นะจอกแก้วใส่ กดตัวนี้กดตัวนี้มันยังปิดเปิด
จังว่ามันก็สิโต
ปิดเปิดได้นี่
ฮ้อนเย็นบ่ล็อกไว้บ่
บอกว่าปิดตัวปิดตัวเปิด
บ่แม่นบ่ตัวทั้งหลังพี่ปิดเปิดมันนะ
ไม่น่าจะนี่
พี่ตัวมันปิดเปิดนี่ตัวฮ้อนตัวเย็นอยู่ในนี่ ตัวฮ้อนตัวเย็นอยู่ในนี่ ชีวิตมันอยู่ในนี่อยู่ในหลังพี่
เขาเสียบแล้วเขากดตัวนี้
สมมติว่าตัวเย็นเฮาเย็นตลอดบัดเฮาจะกดน้ำฮ้อนนี่คือตัวแดงบ่หรือตัวใดเดี๋ยวอยู่ในนี่แหละ ของเฮาก็กดอยู่หลังคือกันของเฮาก็ได้ สิกดน้ำฮ้อน
แล้วอันนี้มันเหม็นนะอันนี้
ยันตัวล็อกมันนะล็อกบ่ให้ยันเด็กน้อยบีบนะบ่ให้มันบีบบ่ให้มันเข่าแน่นี่
นี่ได้เหม็นอันนี้
มันล็อกแน่นี่เด้ เอาอยู่วางกลางเด้อวางกลางมันสิบีบได้เบิด แต่ว่าน้ำฮ้อนนี่เขาใช้น้ำฮ้อนเด้เขาล็อกไว้บ่อยากให้เด็กน้อยดินเขาล็อกมันทั้งพี่ บ่ได้แล้วนี่ กลาง กลางให้ได้นี่ ตัวนี้ได้บ่ ได้
ตัวนี้นี่
อันนี้แนวดีได้หมองว่างอันนี้ก็แม่นได้นี่หมองว่างแก้วมันได้นี่ แก้วนอกแก้วน้ำก็แม่นได้นี่ แช่เย็นแช่แข็งบ่แน่นี่ครับบ่จัก
น้องเอาจอกมาใส่
เขาว่ามันเป็นตู้เย็นได้เนี่ยมันเย็นก็แม่นได้เนี่ย ไหวทั้งไหวไปยังเราก็บ่ฮู้คือกัน
เจ้ากินไผ่ปานสั่งของเจ้า
หัวจักเยอะ เห็นคนเอาอยู่หน้าห้านหลายๆอันนี้นะ ให้กาวพระกาวรุ่นนี่การในรุ่นนะมัน ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่คัตจารเนาะมาส่งเครื่องตู้น้ำร้อนน้ำเย็นพี่น้องเนาะ มาให้ พี่น้องบรรคัตจารนี่แหละพี่น้องเลยเฮาก็สิได้เดินทางกลับเลยพี่น้องเลยเนาะ นี่กาตะเว้นกาใกล้สิตกดินเลยพี่น้องเนาะ มาถ่ายบรรยากาศอยู่ท่าแคมของอยู่บ้านคันธาจารย์พี่น้องเนาะ มื้อนี้กะบ่าวอึ่งเขยภูไทกะ มีโอกาสเนาะพี่น้องมาถ่าย ท่าแคมของอยู่คันธาจารย์เนาะ มื้อนี้กะมาส่งตู้น้ำร้อนน้ำเย็นเนาะ มาให้ลูกค้าก็แม่นเนาะ ลูกค้ากับพี่น้องเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาถ่าย บรรยากาศท่าบ้านคันธาจารย์เนี่ยพี่น้องชมพร้อมเนาะ ก็สิได้เดินทางกลับเลยล่ะพี่น้องเนาะ นี่มาส่ง ตู้น้ำร้อนน้ำเย็นให้จอยเนาะ เราก็สิได้เดินทางกลับเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง